เราไปไป
พยายามอย่าตะโกนดังมากอ่ะเออ
โอ้โห
เออต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสำหรับช่องเมกานะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ผมก็มาเล่นปืน KOMPAK เก้าสิบสอง นะ อ่ามีคนจอยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดคลิปก่อน คือแบบปืนมันโกงมากอะตอนนี้ในระยะใกล้อะไม่แทบจะไม่มีปืนอะไรสู้มันได้เลยนะ ให้ปืนใหม่ก็ตามอะผมลองไปเล่นมาแล้วแบบโหโคตรโหดโคตรตึงนั่นแหละโอเคครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ รับชม gameplay ได้เลยครับ
โอ้ยลงไหน
ลงไหนดี รู้แล้วลงไหน
Easy ถ้ากูได้ปืนใหม่นะจบกูบอกเลยไม่ได้ปืนนี้กี่กูนะ แล้วยิงหมดซีซีเลยอะ
อืมชิวเลยเนี่ยตรงเนี้ยคนไม่เยอะใช่ไหมพี่หยก
ใช่ปกติแบบสบายอะเดินไม่ต้องระวังคนเลย
คือ
โอ้ยเลยแม่งเอ้ย
เห็นไหมพูดจริง
ใครลงข้างหลังกู
ก็ดูดิ
แม่งเอ้ย
กูไม่รู้หรอกนะกูไม่ได้ใช้แฮกเหมือนมึงไม่ใช่หยอก
โอ้ยคนพี่นั่นโอ้ยชีวิตกู
โอ้ตายแล้วกูอุตส่าห์ได้โทริอะตอมิก
โคเรออนไหมเนี่ย
เออวะจริง ตีน้ำมารอบนี้มาเร็วๆรีบๆกดตังค์ได้แล้ว
โอ้ยกดตังค์ก่อนอุ้ยแฟตตินัมเหมือนกันว่ะอุ้ย
เรียบร้อยได้แล้วเอาตังมาตังมาเร็วๆรีบซื้อเลยรู้สึกว่าสีเขียวนี่มันจะแย่งคิวกูเยอะนะนะแน่ๆมีความรู้สึกอย่างนั้นนั่นไงเอาแล้วไง
เอาตูด
ใครลงทางไหน
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะเหรออ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
อะไรเอาตูดที่อะไรเอ้ยเอ้ยเอาคืนให้เพื่อนเองไปเอาให้เพื่อนเองไป
โอ้ทำไมเป็นคนเนี้ยก็อ่าอ่าอ่ามานี่มานี่มอนอยู่ไหนมึงกลับมาซีซีมึงเดินกลับมาไปไหน
โอ้ยอยู่ โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรคนเดียวน็อกโอ้มานี่มานี่เออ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 ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วมึงจะแพ้คนมีปืนพกไม่ได้นะเว้ยไอ้สัสมึงจะแพ้คนมีปืนพกไม่ได้นะเว้ยมอน
โอ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฉยเฉยเฉยนี่นี่นี่
อ่ะโอ้ยปืนปืนปืนไหนกับปืนไหนวะเนี่ย
มันมี เอส เอ็ม จี กับ เอ อาร์ นั่นแหละ
เอาเอะเอาเนี่ย
แล้วมาเอา perk กูแป๊บนึงขึ้นมาขึ้นมาตามกูขึ้นมาตามกูลองระเบิด
เออเนี่ยกูโดนระเบิดตายทุกรอบอ่ะไม่เคยรอดเลยระเบิด
ไป ตาย อ่ะตีปืน
โอ้ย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 พี่จ๋า
แล้วมันจะเดินไปทางนั้นมันเหี้ยอะไรเรา
เบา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  อย่าตะโกนกูไม่ได้ยินคน
น้องหนึ่ง น้องสอง น้องหมด
ไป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 
พยายามอย่าตะโกนดังมากอ่ะเออ อย่า เนี่ยมือขึ้นละมา ดูเลยดูเลย ไว้แป๊บนึงปิดโปรก่อน
เอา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 
หยอกหยอกหยอก
เขาใครอยู่ข้างหลังกูวะ
ได้ดี
โอ้ย อื้อหืออื้อหือ
น็อก
อ๋อ
เจ็บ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 ตรงนู้นนะพี่สองตัว ไม่รู้มันรวมมันไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ลงข้างบนแม่งเลย
ล้มหนึ่ง
อ่ะเปิดอะไรใช้ได้หมดแหละ
ข้างบน อย่าเก็บมั่วนะไอ้ปืนนั้นกูแต่งมาดีแล้วหรือมึงยังไม่ถนัดก็จะไปเอาปืนคนอื่นมาใช้ก็ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรือวิ่งในน้ำไอ้รถวิ่งในน้ำ
โอ้ย โอ้ยไม่มีกระสุน
น้อง
ไหนละ โน โอ้ยเจ็บเลยกูเจ็บเจ็บ
เยอะจัดเลยวะ นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้กูมองตาฝาดชีวิตกู
เฮ้ยเรื่องปกติ
อะไรอ่ะ อะไรอะไรกดลง เฮ้ย โอ้ยไม่ตาย เนี่ยเอ้ย
พี่ยิงให้แล้วพี่ยิงให้แล้ว
โอ้ย
ผมครับ
โน โนเซลรีไว
ใช่มันไม่มี
เนี่ยดีนะ ไม่รีบไม่รีบ
ให้เพื่อนเองชุบเลย
ข้างบนข้างบนมี
มันตายแล้ว
หมายความว่าไง
ข้างบนมีครับ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อุ้ยหมดเลย
โอ้ยฮอกเวอร์ฮอกเวอร์
บอกแล้วมือขึ้นแล้ว
หรือว่าทางที่ดีก็ give up แม่งเลย
give up เลย give up เลยมันยังเกิดได้อยู่อ่ะ
อืม เกิดได้อยู่เกิดได้อยู่ หลังวงสี่เกิดไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
ผมเกินสามสิบวิ
คน เลือก
ทันแหละ มาตรงนี้ดีกว่าปลอดภัย
หมด
โอ้โหมีแต่ปืนพก
เฮ้ยขึ้นมาช่วยกูดิ เร็วเลยเร็วเลย เฮ้ยสวย
นี่เป็นไงเพื่อนผม หมายถึงสีฟ้านะไม่ใช่สีเขียว
โอ้โห เฮ้ยเอา โอเคได้อยู่ ใครลงมาวะน่ะ
น็อกไปแล้ว
ไม่เอ้ยยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยคิวกูแม่ง
น้องสองโอ้ย
นี่กูยิงไปตั้งหลายตัวไม่ได้คิวไอ้เหี้ย
ล้านหมด โอ้ย ล้านหมด
อะไรวะ
ไม่ไม่ได้คิวอะไรยี่สิบอยู่แล้วเนี่ย โหพี่พี่โม
มันได้น้อยปกติกูควรได้เกินยี่สิบแล้วนานแล้วเนี่ย
เออ เกิดทันอยู่
เมื่อกี้เนี่ยกูควรจะได้สักยี่สิบห้าแล้วอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เออจริงๆ
ล้านหมด ล้านหมด
โคตรหลาดเยอะจัด
ตรงไหนปลอดภัยบ้างวะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ไงตรงพี่นี่ไง
เดี๋ยว เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าพี่ตายหมดนะไอมอนจะเปิดร่างทองเลยพี่
ใช่เหรอ
ไม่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 พี่อย่าพี่พี่พี่อย่าอย่าอย่า
<laughs> กูกะว่าเอาเลย
โอ้ยพี่อะเหลือยี่สิบคนนะไอมอนยิงหมดเลยอะ
โอ้โห แค่คนเดียวยังตายอะคิดเอาอ่ะ ตัว
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นอะไรกูปิดตาอยู่ นี่กูปิดตาเล่นอยู่นะมึงรู้ป่ะ
โอ้ย เอาด้วยดิ รู้ก่อน
กูที่การเล่นไปก่อน
นี่แหละ ดูอย่างนี้แหละ
Marking target location.
ศึกษาก่อน
ไม่ยากหรอกเกมนี้ง่าย
อืม
ๆจริง
ชุบเสร็จแล้วชุบเสร็จแล้ว
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
สวยแล้วพี่มันเดินสแต็กพี่มาเลย
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรแชร์ trick นิดๆหน่อยๆอะไรแบบก็ พิมพ์มาได้เลยนะครับ ครับ